Grayscale ยื่น IPO กับ เอส อี ซี เมกาออกเอกสารคุมเข้มการเก็บคริปโต จับตาร่างกฎหมาย Genius พฤหัสนี้มีลุ้นลุ้นลุ้น สวัสดีหมู่เฮาทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคม ก่อนไปดูภาพรวมตลาดไอ้ก็ขอฝากช่อง TikTok เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปเล่าข่าวแบบนี้รวมถึงคลิปสั้นจากไลฟ์แล้วก็คลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคริปโตก็ไปรับชมกันได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะพูดคุยประเด็นต่างๆ ตอนนี้ทาง eFinance เราเปิด efinanceThai Connect แล้วนะในนั้นก็จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งในฝั่งหุ้นแล้วก็คริปโตที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องต่างๆกันใครที่อยากเข้าไปแจมเนี่ยก็สามารถสมัครฟรีผ่านเว็บไซต์ที่แอดแปะไว้ด้านล่างได้เลย มาดู Bitcoin กันนะครับ วันนี้ก็เริ่มมีการย่อเล็กๆกันให้เห็นแล้วนะ หลังเมื่อวานขึ้นไปทำ all time high แถว หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ก็เป็นเรื่องปกติของกราฟนะครับที่มีขึ้นก็ต้องมีลงบ้าง Ethereum ก็ขึ้นไปชน สามพัน ดอลลาร์แล้วก็ย่อลงมาตาม Bitcoin นะครับซึ่งก็ต้องลุ้นต่อนะว่ารอบนี้น้องเล็กจะไปทำ all time high ใหม่หรือเปล่า ฝั่งเอาคอยวันนี้ก็มีทั้งเขียวแล้วก็แดงนะครับ บางตัวก็ยังแข็งกว่าตลาดอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ตามเทรนของพี่ใหญ่แต่ตลาดที่ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับทำให้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าคนต้องพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ไป พอร์ตแตกรวมกันกว่า แปดร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ Bitcoin อี ที เอฟ โฟร์ วันนี้ยังมียอดซื้อเข้ามาอยู่แต่ค่อนข้างบางแล้วนะครับที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านแต่ยอดขายเนี่ยเยอะกว่านะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณการเริ่มเทขายทำกำไรนะครับก็เป็นได้นะสองเจ้าขายออกไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ แต่ Ethereum อี ที เอฟ กลับกันกับ Bitcoin นะครับมีแต่ยอดซื้อเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วน Solana อี ที เอฟ วันนี้ไม่มียอดซื้อเข้ามาแต่อย่างใด Fear and Greed Index วันนี้เหลือ เจ็ดสิบสาม จากเมื่อวาน เจ็ดสิบสี่ นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่า Bitcoin All Time High รัวๆขนาดนี้ แต่ฝั่งดัชนีเนี่ยยังไม่ได้ไปฝั่งโลภสุดขีด แต่ก็อาจจะเป็นเพราะข่าวนี้ก็ได้นะครับ เพราะล่าสุดป๋าทรัมป์แกขู่จะขึ้นเก็บภาษีนำเข้าที่รุนแรงกับรัสเซียนะ ถ้ายังไม่ยุติการสู้รบกับยูเครน โดยแกบอกว่าถ้ารัสเซียไม่สามารถบรรลุข้อตกลงภายใน ห้าสิบ วันเนี่ย แกจะเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งภาษีนี้ก็จะเป็น secondary tariff นะครับที่จะเก็บจากชาติคู่ค้าของรัสเซีย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอินเดียซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับ บริษัทในอเมริกาที่ซื้อสินค้าจากอินเดียเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีนำเข้าหรือศุลกากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อสินค้ามาถึงสหรัฐ จึงจะทำให้สินค้าที่เอาเข้ามานะครับมีราคาแพงมาก โดยธุรกิจอเมริกาเนี่ยอาจจะหันไปเลือกสินค้าอื่นนะครับที่ราคาถูกกว่า ส่งผลให้อินเดียเนี่ยสูญเสียรายได้และเรียกได้ว่าเป็นการขู่จากทางฝั่งอเมริกานะครับเพื่อที่ให้รัสเซียเนี่ยหยุดการสู้รบปรบมือกับยูเครนสักที ถ้าใน ห้าสิบ วันยังไม่เห็นผลแกก็จะเก็บภาษีอย่างที่บอกไป ก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่ารัสเซียจะตอบโต้เรื่องนี้ยังไง สุดท้ายจะมีการเก็บภาษีไหมเดี๋ยวได้รู้กัน ดูภาพรวมกันไปแล้วเรามาดูข่าวคริปโตของเรากันบ้างดีกว่านะครับข่าวแรกบริษัทจัดการสินทรัพย์คริปโตเจ้าใหญ่อย่าง Grayscale ได้ยื่น IPO ในอเมริกานะครับหลัง Circle ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นนิวยอร์กในประกาศบอกว่าบริษัทได้ยื่นเอกสารการจดทะเบียนหุ้นของบริษัทกับกลตอเมริกานะครับซึ่งไม่ได้มีการเปิดเผยจำนวนหุ้นที่จะออกขายนะหรือมูลค่าการประเมินบริษัทรวมถึงวันแล้วก็เวลาที่จะจดเข้าทะเบียนอย่างเป็นทางการก็ยังไม่แน่นอน ซึ่งภายใต้กฎของ เอส อี ซี บริษัทที่ยื่นเอกสารแบบ confidential หรือแบบลับเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลทางการเงินไว้ได้จนกว่าจะพร้อมเปิดเผยต่อสาธารณะ ซึ่งปกติแล้วก็จะเปิดเผยก่อนการนำเสนอข้อมูลให้กับนักลงทุนประมาณ สิบห้า วัน ล่าสุด Grayscale ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในบริษัทคริปโตที่จ้องจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับ โดยการจดทะเบียนในตลาดเนี่ยจะเป็นตัวเปิดทางให้กับบริษัทสามารถระดมทุนได้มากขึ้น ผ่านกลยุทธ์ต่างๆ ได้เช่น การเสนอขายหุ้นหรือการออกหุ้นกู้แปลงสภาพ แถมการยื่น IPO ครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ Circle นะครับผู้ออกเหรียญ Stablecoin ยู เอส ดี ซี เนี่ยประสบความสำเร็จในการระดมทุนได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หลังเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากนี้บริษัทที่เกี่ยวข้องกับคริปโตหลายเจ้าก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเพื่อเข้าตลาดหุ้นเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น Kraken BitGo โอ เค เอ็กซ์ Uphold แล้วก็ Ledger ซึ่งในอนาคตจะเข้าตลาดวันไหนอะไรยังไงก็ต้องมาดูกันต่อไป ถัดมาอยากอัปเดตข่าว สาม ร่างกฎหมายคริปโตกันหน่อยนะครับ ล่าสุดเมกาเตรียมโหวตนะ โดย Genius Act เนี่ยมีแนวโน้มใกล้ความจริงมากที่สุดนะครับ ถ้าพฤหัสนี้ผ่านก็จะถูกส่งให้ป๋าทรัมป์เนี่ยเซ็นสามร่างกฎหมายใหญ่ที่ว่าไปก็ได้แก่ Clarity Genius แล้วก็ Anti ซี บี ดี ซี Act นะครับ โดยมีข้อมูลว่าสภาผู้แทนเมกาเนี่ยอาจมีการลงมติร่างกฎหมาย Clarity Act ในวันพุธ แล้วก็ Genius Act ในเช้าวันพฤหัสทวนกันอีกรอบหนึ่งร่างกฎหมาย Genius ก็จะสร้างกรอบการป้องกันให้กับผู้ออก Stablecoin นะครับ ซึ่งร่างกฎหมายนี้ผ่านด่านวุฒิสภามาแล้ว ดังนั้นถ้าวันพฤหัสนี้ผ่านสภาผู้แทนแล้วแล้วก็จะถูกส่งต่อไปยังโต๊ะประธานาธิบดีป๋าทรัมป์นะครับเพื่อลงนามเป็นกฎหมายคริปโตฉบับแรกของอเมริกา ส่วน Clarity Act ซึ่งเป็นร่างกฎหมายใหญ่สุดของชุดนี้คาดว่าจะลงมติในช่วงบ่ายของวันพุธและถ้าผ่านก็จะถูกส่งต่อไปยังวุฒิสภาเพื่อพิจารณาต่อไป และคาดว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนท่วมท้นจากทั้งสองพรรคซึ่งร่างกฎหมายนี้ก็จะสร้างความชัดเจนด้านโครงสร้างของตลาดคริปโตนะครับแล้วก็วางกรอบอำนาจกำกับระหว่าง เอส อี ซี แล้วก็ ซี เอฟ ที ซี และชี้ว่าอะไรเป็นหลักทรัพย์อะไรเป็นสินค้าโภคภัณฑ์แถมวันพุธนี้นอกจากโหวต Clarity Act แล้วสภาผู้แทนก็ยังเตรียมโหวตร่างกฎหมาย Anti ซี บี ดี ซี อีกด้วยนะครับซึ่งร่างกฎหมายนี้ก็จะห้ามธนาคารกลางหรือเฟดเนี่ยพัฒนาแล้วก็ออกดอลลาร์ดิจิตอลเพราะทางริพับลิกันเนี่ยมองว่า ซี บี ดี ซี อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือสอดส่องข้อมูลทางการเงินของประชาชนได้ และอาจแย่งบทบาทจาก Stablecoin ที่ออกโดยภาคเอกชนได้ในอนาคต ก็เรียกได้ว่าการโหวตร่างกฎหมายคริปโตของอเมริกาก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับคิดว่าวันพุธที่จะถึงนี้ตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยชุมชนคริปโตทั่วโลกที่ติดตามข่าวเรื่องนี้น่าจะลุ้นจนนั่งไม่ติดสุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวได้รู้กันข่าวต่อมาหน่วยงานด้านการเงินอเมริกา สาม แห่งได้ออกแถลงการอนุญาตให้ธนาคารนะครับเก็บคริปโตแทนลูกค้าได้ภายใต้เงื่อนไขการบริหารความเสี่ยงที่เข้มงวด แล้วก็ต้องรับผิดชอบเต็มรูปแบบถ้าถือกุญแจของลูกค้า โดยธนาคารกลางแล้วก็สำนักงานประกันเงินฝากแห่งชาติ รวมถึงสำนักงานควบคุมสกุลเงินได้ทำเอกสารชี้แจงการบริหารความเสี่ยงในการรับฝากคริปโตในนามลูกค้าสำหรับธนาคารหรือสถาบันการเงินที่มีแผนหรือให้บริการนี้ ประเด็นสำคัญในเอกสารเลยก็คือ หนึ่ง เรื่องการบริหารสินทรัพย์โดยรวมต้องมีการประเมินความเสี่ยงก่อนการให้บริการ เช่น ดูว่ามีบุคลากรพร้อมไหมเข้าใจเรื่องคริปโตหรือเปล่า และควรมีเทคโนโลยีแล้วก็แผนสำรองเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สอง การจัดเก็บคีย์ต้องมีระบบที่มั่นคงในการสร้างเก็บแล้วก็ป้องกันการถูกแฮ็กแล้วก็สูญหายของ seed phrase สาม เรื่องการเลือกคริปโตที่ให้บริการนะครับต้องดูว่าแต่ละเหรียญเนี่ยใช้เทคโนโลยีไหนหรือเข้ากับระบบของธนาคารได้หรือเปล่า สี่ ต้องทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เช่นการฟอกเงิน แล้วก็ต้องบอกหน้าที่ความรับผิดชอบในการรับฝากให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้เข้าใจผิด ห้า เรื่องความเสี่ยงจาก third party เช่นถ้าไปใช้บริการข้างนอกเนี่ยต้องดูเรื่องความเสี่ยงแล้วก็การคุ้มครองนะครับ ถ้าผู้ให้บริการข้างนอกเกิดการล้มละลาย หก แบงก์ต้องมีการ audit ภายในที่คอยตรวจสอบคริปโต แล้วก็ระบบเก็บ key อยู่ตลอด ถ้าคนในไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยก็ใช้คนนอกที่น่าเชื่อถือ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาสรุปแล้วก็เป็นการกำหนดมาตรฐานการเก็บคริปโตนั่นแหละครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของการยอมรับคริปโตในระบบธนาคารอย่างเป็นทางการเลยก็ว่าได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไงหรืออยากจะเสริมอะไรก็สามารถทำได้ด้านล่างได้เลย สุดท้ายก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะ จะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้กฎหมายคริปโตกำลังมา แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ